ตาอยู่ที่นี้ หยุดเดี๋ยวนี้ บอกมาอย่างนี้ว่าไอ้นั่นมันเป็นใคร
เพื่อน
เพื่อนอะไรตา สารรูปอย่างมันแล้วเป็นเพื่อนตา เพื่อนแบบไหน เพื่อนแบบไหนทำอะไรกันบ้าง
เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว ทำไมอ่ะ
แค่นั้นเหรอ
แล้วพี่อยากให้ตาตอบว่าไงหรอ อยากให้ตอบว่าไง ฟังไว้นะ จากกันเขาเป็นแค่รุ่นน้องที่ตาสนิทไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นทีนี้โอเคยัง
ตารู้ไว้นะไม่มีผู้ชายคนไหนที่อยากให้เมียตัวเองไปสนิทกับผู้ชายคนอื่นหรอก สนิทแบบไปเที่ยวไหนด้วยกันสองต่อสองอ่ะ
พี่อย่าทำเป็นบ้าเหมือนเด็กเราแยกของเล่นหน่อยเลย ตาเป็นคนนะไม่ใช่วัตถุของใคร หรือพี่จะบอกว่าตาไม่มีสิทธิ์สนิทกับผู้ชายคนไหนอีกเลยงั้นเหรอ
แล้วตาจะไปสนิทกับคนอื่นทำไม ตามีพี่อยู่ทั้งคนแล้ว
ก็พี่ไม่เคยทำให้ตามีความสุขเลยไง
อะไรนะตา พี่ไม่เคยทำให้ตามีความสุขเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ตั้งแต่แต่งงานกันมา พี่เอาแต่ทำงานทำงานทำงาน พี่เคยมีเวลาให้ตาบ้างปะ พี่เอาแต่สนใจว่าพี่จะทำงานไงคุณพ่อพอใจ แต่พี่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของตาเลยว่าตาจะรู้สึกยังไง ตาแต่งงานกับพี่เพราะตาเชื่อว่าพี่จะทำให้ตามีความสุขได้แต่พี่ก็ทำไม่ได้ พี่รู้ไหม ว่าตาเบื่อ ตาโคตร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 เบื่อเลย
นี่ตาหมายความว่าตลอดเวลาที่ตาใช้ชีวิตอยู่กับพี่ตาไม่เคยมีความสุขเลยงั้นเหรอ ถ้าตาไม่มีความสุขเลยแล้วตาจะแต่งงานกับพี่ทำไม
ตาว่าพี่ต้องถามตัวเองมากกว่า ว่าสุดท้ายพี่ทำให้ตามีความสุขไม่ได้ แล้วพี่มาแต่งงานกับตาทำไม
บอสครับ ขอบคุณมากมากนะครับสำหรับคำอวยพร
ถ้าแกหมายถึง สิ่งที่ฉันพูดบนเวทีแล้วก็ฉันอวยพรลูกสาวฉัน ไม่ได้อวยพรแก นี่ แกคิดว่าการแต่งงานคืออะไรฮะ
สำหรับผม มันคือการที่เราได้ใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับคนที่เรารักครับ
นั่นมันสำหรับผู้หญิง แต่กับผู้ชาย มันคือความรับผิดชอบ แกได้ลูกสาวฉันไปแล้ว รับผิดชอบให้ได้ด้วยกันแล้วกันนะ
ครับ
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก